ครับผมวันนี้จะพามาชมหน้าจอของ Honda Civic 1.8 EL นะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นหน้าจอแบ่งเป็น 3 บล็อกนะครับ ทางด้านข้างเนี่ยจะเป็นอนาล็อกเป็นเข็มนะครับ บอกมาตรวัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยจะเป็นมาตรวัดของระดับเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นจอ LCD นะครับ บอกความเร็วแล้วก็มาตรวัดรอบ RPM ของเครื่องยนต์นะครับ ส่วนวิธีปรับใช้งานนะครับ ให้เรามากดที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการเข้าไปดูฟังก์ชันต่างๆ เช่น อัตราการใช้เชื้อเพลิงของรถคันนี้นะครับ เวลาใช้งานก็ให้กดที่ Enter นะครับ มันก็จะเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง เช่น รถเนี่ยสามารถมีระยะทางที่วิ่งได้จากน้ำมันที่เหลือเนี่ยประมาณ 327 กิโลเมตร average การกินเชื้อเพลิงนะครับ ของรถคันนี้การใช้เชื้อเพลิงประมาณที่ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็น average B นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานรถหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้ข้อมูลประมาณนี้ ถัดมาก็จะเป็น audio ถ้าเราเปิดเพลงเนี่ยอาจจะมีชื่อเพลงหรือว่า track list อะไรขึ้นมาแล้วแต่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นโทรศัพท์ ถ้าเราเชื่อมต่อโทรศัพท์ก็จะเป็นโทรศัพท์ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ต่อบลูทูธอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยของภายนอกบอกนะครับ 31 องศาอะไรอย่างนี้ ระยะทางที่เราวิ่ง แล้วก็เวลานะครับ ผมว่ามันตัวเล็กไปหน่อยนะ เวลา แล้วก็สัญลักษณ์ตัว P นี่คือเป็นอักษรบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ส่วนรูปต้นไม้เนี่ยเป็นคือ Econ Mode ก็คือใช้งานแบบประหยัดอะไรอย่างนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์ไฟหน้าตรงนี้นะครับ กดตรงก้านด้านข้าง ก็จะเป็นการเลื่อนดูนะครับอันนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ ถือว่าค่อนข้างใช้งานง่าย แล้วก็ให้ฟังก์ชันที่ต้องการมาสำหรับพื้นฐานที่เราต้องรู้นะครับ ครบครันเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ใช้ง่าย รวมไอ้สิ่งที่เราต้องใช้ไว้ในหมวดเดียวกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็น Cruise Control อย่างเดียวนะครับ ทางซ้ายก็จะเป็นพวก Entertainment ต่างๆ อะไรอย่างนี้ ปรับเครื่องเสียง รูดขึ้นรูดลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับฟังก์ชันแรกใน Honda Civic ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ